ฝีพายเร่งแจวรุดไม่หยุดหย่อนถึงบางบอนเรือแพอัดแอใหญ่ ต้องลงค้ำช้ำยากลำบากใจถึงวัดไซพอเที่ยงต้องเรียงลำน้ำแห้งคลองล่องนาวามาไม่ได้ ต้องอาศัยพักจอดอยู่จวนค่ำที่วัดไซก่อนนี้ที่เขาทำ ตั้งประจำโขลนทวารการสงคราม เมื่อยกไปรบทัพกับพม่าทางพาราการบุรีมีสนาม เนื่องมาแต่โบราณรมนิคมคามเป็นแบบตามต่อมาการช้านาน แต่พอบ่ายเวลา 5:30 นน้ำขึ้นถึงเรือถอยลอยขนาน ต้องทวนน้ำร่ำมาน่ารำคาญจนถึงย่านคลองกว้างบางขุนเทียน เป็นทางลัดเลี้ยวเยื้องไปเบื้องต่ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาไม่พาเหียนเรือก็ล่องเลยพ้นไม่วนเวียนประจวบเจียนถึงอ้อมวัดจอมทอง เดิมวัดนี้ที่สถาปนานั้น คือทรงทันพระนั่งเกล้าเป็นเจ้าของ ครั้งแผ่นดินที่สามพระนามปองยังไม่ครองกรุงเทพมหานคร นามบัญญัติวัดราชโอรสมีกำหนดในนามตามอักษร วัดนางนองเนื่องมาริมสาครพอเรือจรถึงวัดหนังข้ามฝั่งไป สองวัดนี้ที่พระองค์ท่านทรงสร้างอุทิศทางพุทธศาสตร์ไม่หวาดไหว คือกรมสมเด็จพระศรีสุลาลัยเป็นผู้ได้ทรงสร้างในทางทัน ถึงวัดหมูดูล้ำผิดสำเนียก นามหลวงเรียกวัดบวรอัปสรสวรรค์ ที่คำเรียกราษฎรผิดผ่อนกันผู้สร้างนั้นประเดี๋ยวนี้สิ้นชีวง จะถูกผิดตามตำแหน่งท่านแต่งตั้งฉันเกิดหลังไม่เช่นดังประสงค์ คือเจ้าจอมน้อยสุรานากงเห็นจะตรงแม่นยำเหมือนตำรา มาถึงด่านคลองนอกบางกอกใหญ่มีน้ำใจเหมือนหนึ่งถึงเคหาต้องแจวเรือทวนน้ำนั้นร่ำมา แสงจันทราแจ่มกระจ่างสว่างใจ